สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะมาทำวิธีการฝากเหรียญพายของเรานะครับ ที่เราขุดได้ที่เราย้ายไปยัง wallet บน Pi Browser ของเราแล้วนะครับ เราจะ ฝากเข้าไปใน OKX Exchange นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีบัญชีของ OKX Exchange ที่เรา ผ่านการ KYC เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรามีแล้วนะครับก็เข้ามาในแอปของมันนะครับ แล้วก็มาตรง เมนู Asset ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Deposit หรือว่าฝากเงินนะครับ ก็ฝากคริปโตนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความคำว่าพายบนช่องค้นหา พายก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็แตะเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเลื่อนแถบเลื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อยืนยัน address นะครับ address ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ที่เราจะใช้ฝาก หลังจากนี้นะครับ เราก็ไปที่ Pi Browser ของเรานะครับ เราก็เปิด wallet ขึ้นมานะครับ เข้า wallet ของเรานะครับ ไปยังเหรียญที่เรามีอยู่ อย่างของผมนี่นะครับ ของผมมีอยู่คราวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการจะฝากเข้าไปใน OKX Exchange นะครับ ผมก็จะต้อง ทำการฝาก สแกน QR code กำลังเปิดตัวสแกนอยู่ โอเค สแกน เอ๊ะทำไมสแกนไม่ติดอ่ะ สแกนไม่ติดว่ะ แป๊บนึง มันสแกนไม่ก็ได้ก็ต้องไปใช้ตัวช่วย ไปตรง แอปสแกนตัวนี้ ใช้แอปตัวนี้สแกนแทน แอปนี้สแกนแล้ว แล้วก็คัดลอกข้อความ คัดลอกข้อความเสร็จ ก็กลับไปที่ Pi Browser วาง address ลงไป address มันจะต้องตรงกันกับที่ฝาก ให้สังเกต 4 ตัว 5 ตัวแรก กับ 4 ตัว 5 ตัวลงท้าย มันต้องตรงกัน โอเคถูกต้อง ก็ใส่จำนวนเหรียญ ผมจะโอนไปก่อนสัก5 เหรียญ ส่ง ยืนยัน โอนสำเร็จเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเข้าหรือยัง พายเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ไปที่โอนเมื่อกี้เข้ามาอยู่แล้ว ทีนี้เขาโอนเอาจริงนะครับ ก็ไปที่ ฝาก นะครับ edit เหมือนเดิม ก็ ไปที่นี้เหมือนเดิม วาง ที่อยู่เดิมลงไปเพราะที่อยู่มันก็ไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้ผมจะโอนไป ผมมีอยู่เท่าไหร่แล้ว ผมมีอยู่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ ผมมีอยู่ 2,000 กับ 29 ผมจะโอนไปสัก 2,000 โอนสำเร็จ ก็มาดูที่นี้นะครับ พาย มันจะยังไม่ค่อยโชว์นะครับ เพราะว่าเราต้องค้นหา ครับมาแล้วครับ เนี่ย 2,000 2,500 โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ